มาให้อาหารปลาก่อนครับ นี่ครับเป็นไร่ที่อ้อมไว้ เลี้ยงไร่บ่ใหญ่แล้วครับดำนาใส่ นาเป็นนาดันขึ้นเนาะครับก็เลี้ยงใส่ไว้ก็เลยเอาปลามาเลี้ยงอ้อมไว้ อ้อมด่างเอา เดี๋ยวมันสิออกหมดมันสิบ่เหลือ <laughs> ปลาอยู่นี่เลี้ยงไว้ประมาณ เริ่มปล่อยประมาณ ปลายเดือนมิถุนาประมาณ ไล่ไว้ก็สิประมาณเดือนกว่าๆจะสองเดือนนะครับ ปล่อยปลายเดือน อัน มิถุนามาหากรกฎานี่เนาะครับ เบิ่งกำลังใหญ่ครับ มาแล้วเห็น นี่ นะครับ ใหญ่ไวเลยครับ ก็พอป่นแล้ว เต็มเดือนเดือนนี้ก็สิเข้าเดือนที่สองครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้พอกินครับพอได้กินเจ้าของ ก็บ่ได้ซื้อเขา อยากยามใดก็มาเอาไปกิน นี่ก็ ส่ำนี้แหละครับอยู่บ้านเราบ่มีหยังเฮ็ดหลาย หาแนวมาเลี้ยงเฮ็ดเล่น มาแล้วครับ นี่ ใส่ก็สิประมาณ ส่ำนี้เลี้ยงมา เลี้ยงมาสิ เข้าเดือนที่สองครับ บางตัวก็บ่ใหญ่หรอกครับ บางตัวน้อยๆจักว่ามันไปเฮ็ดมันไปอยู่ไสตัวน้อยๆปานว่าบ่ได้กินเหยื่อส่ำปูมือก็มี <laughs> อืม นะครับ เรียนมาพุ่นให้ให้เต็มไร่นี่ก็ ดีกว่าเลี้ยงใส่อ่างใส่หยังครับเคยเลี้ยงใส่อ่างแล้วมันนานใหญ่อันนี้ธรรมชาติดี โตเร็ว นี่ มันจะมี ปลาดุกปลาดุกเอาปลานิลมาลงนำถุงหนึ่งแต่ปลานิลจักไปไสครับบ่เห็นเลยบ่ค่อยเห็นมากินเหยื่อคือเขา คือแม่น นี่หมดแล้วบ่นี่เออ